Herbal Expert by mayuree คุยเรื่องสมุนไพรกับอาจารย์มยุรีตั้งเกียรติกำจาย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องน้ำนมข้าวโพดหวานก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมนะคะ บางคนก็ซื้อ มารับประทาน บางคนก็ทำเองนะคะ ว่าจะมีคุณค่าทางอาหารอะไรบ้าง แล้วก็มีงานวิจัยในคนรับรองไหมว่าช่วยป้องกันโรคหัวใจหรือโรคมะเร็งได้นะคะ แล้วก็ข้อควรระวังมีอะไรบ้าง คะ ก่อนอื่นก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนว่า มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรนะคะ สำหรับน้ำนมข้าวโพดหวานเนี่ย เขามีโปรตีนสูงนะคะ แล้วก็ในโปรตีนที่มีสูงเนี่ยก็จะเป็นกรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะคะ แล้วก็ข้อที่ควรระวังก็คือ เขามีน้ำตาลสูงนะคะ มันก็ต้องระวังในผู้ป่วยเบาหวานที่คุมน้ำตาลไม่ได้นะคะ แล้วก็ไขมันสูงนะคะ แต่เป็นไขมันไม่อิ่มตัว เยอะกว่าไขมันอิ่มตัว ไขมันที่ จะลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจก็คือ ต้องรับประทานไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ มากกว่าไขมันอิ่มตัวนะคะ ในน้ำนมข้าวโพดหวานเนี่ยเขาจะมีไขมันไม่อิ่มตัว สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไขมันอิ่มตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่รวมทั้งหมดของไขมันเนี่ยเขาก็จะมีไขมันค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้น ในผู้สูงอายุหรือคนที่จะทานเป็นอาหารเนี่ยก็ไม่ควรจะรับประทานมากเกินไปนะคะ ก็อาจจะวันละแก้วเนี่ยนะคะ ก็เหมาะสม แต่ถ้ารับประทานแทนน้ำเลยหรือว่าดื่มวันหนึ่ง สามสี่ แก้วนี่ก็อาจจะเยอะเกินไปนะคะ เราก็ควรจะสลับ การรับประทานอาหารหลายๆชนิดนะคะ เพื่อจะได้สารอาหารจำเป็นครบถ้วนอย่างนั้นจะดีกว่านะคะ นอกจากนี้เขาก็มีวิตามิน บี วิตามิน อี นะคะ แล้วก็มีแคโรทีนนะคะ ช่วยบำรุงสายตานะคะ แล้วก็มีใยอาหาร ส่วนที่เขาโฆษณากันว่าช่วยป้องกันโรคหัวใจกับโรคมะเร็งนี่เพราะอะไร เพราะว่า ในน้ำนมข้าวโพดหวานเนี่ยเขาจะมีสารตัวหนึ่งก็เรียกว่าฟีนอลนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่คงยังไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไร รับรองสรรพคุณได้ว่าช่วยป้องกันโรคหัวใจและมะเร็งได้ เพราะยังไม่มีงานวิจัยในคนรับรอง แต่การรับประทานเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ช่วยลดความเสี่ยง การเกิด โรคนะคะ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคกับป้องกันโรคเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ การที่จะเป็นโรคมีความเสี่ยงหลายอย่างนะคะ การได้สารอนุมูลอิสระก็อาจจะเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่ง แต่มันยังมีความเสี่ยงด้านอื่นๆอีกเยอะแยะเลย ในการที่คนเราจะเป็นไม่ว่าจะโรคหัวใจหรือโรคมะเร็งนะคะ โรคหัวใจก็เช่น ถ้าเรารับประทานไขมันสูงไม่ออกกำลังกาย สูบบุหรี่พวกนี้มันก็จะเป็นความเสี่ยงด้านอื่น เพราะฉะนั้นการที่จะรับประทานอาหารที่มีเพียงสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเดียว แล้วบอกว่าจะช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้เนี่ยมันก็คงไม่ได้ทั้งหมด เพราะความเสี่ยงอย่างอื่น ถ้าเราไม่ได้แก้ไขเนี่ย มันก็ช่วยได้น้อยนะคะ แต่ว่าการรับประทานก็ได้ประโยชน์นะคะ ส่วนมะเร็งล่ะ มีความเสี่ยงอะไร ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ไม่ดีเนาะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ การสูบบุหรี่พวกนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงการเกิดมะเร็ง หรือคนที่กินอาหารปิ้งย่างนะคะ พวกนี้ งั้นบางคนก็เกิดจากพันธุกรรมนะคะ เพราะฉะนั้น มันมีความเสี่ยงหลายอย่างที่จะเกิดโรคนะคะ แต่การได้ สารอาหารที่เป็นประโยชน์เนี่ย แล้วก็เป็นอาหารที่ได้จากพืชนะคะ มากกว่าสัตว์เนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์ในแง่ของการที่เรารับประทานอาหาร จากพืชมากกว่า อาหารจากสัตว์นะคะ มันก็จะเป็นประโยชน์เหมือนเรารับประทานอาหารจากพืชทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเฉพาะน้ำนมข้าวโพดหวานนะคะ อาหารจาก พืชอย่างอื่นเนี่ย เช่น น้ำถั่วเหลือง น้ำนมถั่วเหลืองนะคะ หรือ รับประทานผักผลไม้มันก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันในเรื่องของ การลดความเสี่ยงการเกิดโรคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของน้ำนมข้าวโพดหวานในแง่ของคุณค่าอาหารที่เป็นอาหารที่เรารับประทานนะคะ ส่วนข้อควรระวังล่ะ ถ้าผู้ที่มีลำไส้แปรปรวนนะคะ ต้องระวัง หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำนมข้าวโพดหวานปริมาณมากนะคะ เพราะอาจจะทำให้อาการแย่ลงได้นะคะ เนื่องจากในนี้มันมีน้ำตาลสูงนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะแพ้ได้นะคะ แพ้แล้วมีอาการอย่างไรบ้าง มันอาจจะไม่เหมือนกับการแพ้นม หรืออาหารอื่นนะคะ บางคนแพ้มีผื่นลมพิษขึ้น อันนี้ไม่ยากดูง่าย แต่บางคนแพ้แล้วมีอาการปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียนหรือท้องเสียนะคะ บางคนแพ้แล้วมีอาการน้ำมูกไหลนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังแม้ว่าจะพบได้น้อยค่ะ วันนี้ก็ มี ข้อสรุปของน้ำนมข้าวโพดหวานก็คือได้ประโยชน์ในเรื่องของสารอาหารแล้วก็ข้อควรระวังอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสมุนไพรผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อาหารบำรุงร่างกายสอบถามได้มาทาง Facebook Page Herbal Expert by mayuree หรือถามไปทางเภสัชกรใกล้บ้านท่านหรือที่โรงพยาบาลค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ